สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ศาสตร์รถเอนจินนะครับหรือว่าศาสตร์รถเครื่องนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ 3 คันนะฮะทางขวามือเนี่ยเป็น CBR โครงแดงนะครับปี 2016 นะครับตรงกลางเนี่ยจะเป็น Z800 นะครับปี 2015 สีเขียว แล้วก็ทางซ้ายเนี่ย จะเป็นน้องเล็กนะฮะ CBR 500R นะครับปี 2014 นะครับเดี๋ยวเราเริ่มจากน้องเล็กกันเลยก่อนนะกันนะฮะว่าน้องเล็กเนี่ยคันนี้เรามีอะไรมาบ้างนะฮะ คันนี้เป็นสีดำนะครับแล้วก็เขาไปตัดลายสติกเกอร์มานะเป็นดำขาวส้มนะฮะ ให้ ดูรอบๆคันครับ ใสๆนะคันนี้ มาใสๆฮะมาใสๆ ดูถังฮะดูฮะโอ้โห โคตรใหม่ โคตรใหม่ ท่อเนี่ยท่อมีรอยตรงนี้นิดนึงนะท่อมีรอยตรงนี้นิดนึง มาดูฝั่งนี้ฮะ ใน fairing นี่ผมยังหารอยไม่เจอนะครับใน fairing ยังหารอยไม่เจอ มีแต่ลมด้วยคันนี้ แล้วก็มีเกียร์โยงสีแดงอลาม โซ่สเตอร์ยังเหลือเยอะนะฮะ โซ่พอได้สเตอร์ เนี่ยมันนิดนึงนะ นิดนึงจะต้องเปลี่ยนละ คันนี้วิ่งที่เท่าไหร่อะ คันนี้วิ่งอยู่ที่ 25,000 นะฮะฟังเสียงนิดนึงฮะ เสียงเร้าใจฮะเสียงเร้าใจ คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 73,000 บาทเท่านั้นนะครับ 73,000 บาทนะฮะ คันต่อมาเป็น Z800 นะครับปี 2015 สีเขียวล้อทองนะครับ ดูรอบคันนะด้านหน้าเนี่ยมีชิวหน้าแต่ง ด้านหน้ามีชิวหน้าแต่งนะฮะ มาดูฮะ ด้านข้าง ก็มีกันล้มนะครับกันแข้งเครื่องนะฮะ แล้วก็มีท่อ ทรงอาคา GP นะครับ ยางเนี่ย เรียกได้ว่าใหม่เลยนะคีบยางนี่ยังอยู่เลยเห็นไหม ยางนี่ใหม่เลย ยางนี่ใหม่เลย โซ่สเตอร์ เหลือๆนะฮะโซ่สเตอร์เหลือ สวยครับคันนี้สวย นี่ฮะมีการแข้งสองข้างเลยนะครับ ยางหน้านี่ก็ชุดเดียวกับยางหลังฮะดูฮะ คีบยางยังอยู่ฮะ คันนี้วิ่งอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ ดูเลขไมล์ครับ ไมล์อยู่ที่ 20,000 นะครับ ฟังเสียงกันหน่อย โอเคฮะ Z800 นะฮะคันนี้นะครับอยู่ที่ 189,000 นะครับ 189,000 คันต่อมา เป็น CBR 650F นะครับ สีดำโครงแดงนะฮะ มีชิวหน้าแต่งมาให้ นะฮะ คันนี้บอกเลยกิ๊บกิ๊บ กิ๊บกิ๊บเลยฮะดูฮะ ใส่เป้ง ใส่เป้ง โครงนี่เงา เงานะ รถยังใหม่ฮะ รถยังใหม่ ยางเนี่ย พอคันนู้นเลยฮะยางมาพอคันนู้นเลยใช้ยาวๆด้านบนถังเนี่ยก็มี ครอบถังคาร์บอนด้วย มีครอบถังคาร์บอน โซ่สเตอร์เหลือๆโซ่สเตอร์เหลือๆ คันนี้เปิดอยู่ที่ 169,000 บาทนะฮะ 169,000 บาท เลขไมล์ฮะ 23,000 นะครับ เลขไมล์ 23,000 เดี๋ยวแป๊บนึงฮะใส่ประกับแต่งแล้วนะกดยากฮะ โอเค ด้านบนก็มีแฮนด์แต่งด้วยนะนี่ฮะ อันนี้ของอะดีลีนนะครับ ชุดประกับโดมิโนฮะ โอ้โหเสียงนี่ว่าสนั่นสะใจ โอเคครับยังไงฝาก3คันนี้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้นะจัดไฟแนนซ์ได้ทุกคัน ใครสนใจจัดไฟแนนซ์ทักเข้ามาแล้วกันนะทักเข้ามาแล้วกันเดี๋ยวเจ้าคนนี้นะเดี๋ยวแถมสเตอร์ไว้ให้ด้วย เดี๋ยวแถมสเตอร์ไว้ให้ด้วยนะฮะสเตอร์หมดนะ อ่ะโอเคครับไงฝากคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วกันนะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ